วัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับ เรื่องนี้คลิปนี้ก็ถือว่ามาเป็นการอ่าเขาเอ่นว่าย้ำเตือนไม่ใช่ผมย้ำเตือนนะครับ อันนี้คือบอสโจเพิ่นย้ำเตือนนะครับ โพสต์ย้ำเตือนนะครับ เราได้โพสต์ปิชขึ้นมาเลยนะครับ มือนี้เป็นโพสต์แรกเนาะก็คือว่ามันสืบเนื่องจากโพสต์เมื่อวานนี้ เราได้โพสต์อธิบายนะครับ และก็แจ้งนะครับว่าเกี่ยวกับการลงคลิปนะครับ ในช่วงที่มีกลุ่มปิดเออในช่วงที่มีกลุ่มปิดย้ำนะครับ ถ้าเครื่องหมายถ้าเป็นแฮชแท็กได้ก็แฮชแท็กไว้เลย ปักหมุดไว้เลยว่า ช่วงที่มีกลุ่มปิดนั่นก็คือวันที่มีกลุ่มปิดอ่านะครับ วันที่มีกลุ่มปิดนะครับ เพิ่นนะครับ ขอนะครับ เฉพาะแค่วันที่มีกลุ่มปิด การแสดงหน้าหน้าเวทีนะครับ งดนะครับ ให้เบิ่งที่ทางช่องหลัก นั่นก็คือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะบุคลากรในวงนะครับ เพิ่นก็เว้าร่วมไปถึงยูทูบเบอร์ที่ติดตามไปอ่าที่ที่เฮ็ดคลิปอ่าการแสดงสดนำนะครับผม บัดที่นี่สำหรับถามว่าเนี่ยมันก็สิมีคำถาม อันนี้ต้องให้เข้าใจเลยครับพี่น้องเด้อก็คือ บุคลากรในวงอ่าบุคลากรในวงที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official เนี่ยอ่าที่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเขาเอ่นว่าเป็นจุดศูนย์รวม เป็นจุดไงนะครับคันเป็นแหช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือจอมแหครับนะครับลำเพลิน Official นั่นก็คือตาแหครับ เป็นช่องเป็นช่อง ถ้าจอมแหขาด มันก็บ่แม่นแหได้ครับ จอมแหขาดคืออะไร จอมแหขาดนั่นก็คือนะครับ ตาแหกับบ่มีประโยชน์ครับอ่าเข้าใจตามนี้ ช่องที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official นะครับบอสเราบอกว่าสามารถถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ด้านหลังเวทีได้ปกตินะครับ ปกติเลยนะครับ เพียงแต่เราขอนะครับ ขอแบบว่าด้านหน้านี่ และก็ขอเฉพาะวันที่นะครับ มีกลุ่มปิดนะครับ เพื่อนะครับกสิเป็นการเข้าเอิ่นว่าเป็นการ take care สำหรับ เอฟ ซี สำหรับผู้ที่เป็นอยู่ในกลุ่มปิดนำเฉพาะวันที่มีกลุ่มปิดนะครับ เดือนหนึ่งมีกลุ่มปิดบ่น่าจะถึง สามสิบ มื้อดอกพี่น้องเนาะเออนะครับ ผมเชื่อว่า หลายคนหลายท่านนะครับน่าสิเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับก็น่าจะเข้าใจถึงบริบทเพราะว่ามื้อนี้เราโพสต์ขึ้นมาอีก นะครับ ก็น่าสิเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะนะครับก็เลยมาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็ยังสิบ่เข้าใจ นะครับในส่วนของเรื่องนี้ ก็ยังสิไปเข้าใจว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายไม่ใช่ว่าไม่ให้ถ่ายนะครับเพิ่นให้ถ่ายอยู่พี่น้องก็ถ่าเบิ่งได้คือเก่า นะครับแต่ว่ามื้อมีกลุ่มปิดก็ถ่าเบิ่งอยู่ช่องหลัก แค่นั้นครับแค่นั้น อืมอีหลีนะครับเราบอกเลยนี่นะครับเราโพสต์ขึ้นมานะครับทาง Facebook ส่วนตัวแล้วครับ บ่ายโมงสิบสี่นาที เราโพสต์ว่า ช่องทางการติดต่อในวันที่มีกลุ่มปิดนี่เห็นบ่นี่ตรงสำคัญเลยมองนี่ในวันที่มีกลุ่มปิดฉะนั้นวันไหนที่ไม่มีกลุ่มปิดเงื่อนไขนี้ก็จะไม่ใช้นี่คือแปลตามหลักกฎหมายหลักการตีความของกฎหมายเลยครับ อืมก็เหมือนมากฎหมายอาญามาตราห้าสิบเก้า การกระทำให้หมายความรวมถึง อ่าก็คือเราก็โฟกัสที่การกระทำนี่ก็เหมือนกันครับ ในวันที่มีกลุ่มปิดฉะนั้นเราก็โฟกัสเฉพาะในวันที่มีกลุ่มปิดวันไหนที่ไม่มีกลุ่มปิด ก็ไม่เกี่ยวกับการที่เพิ่นบอกกับว่าเกี่ยวกับหลังขอความหลังจากนั้น อ่า นี่นะครับนี่คือความจริงได้นี่อันอันนี้อีหลีนะครับการกระทำให้หมายความรวมถึงการงดเว้นการที่จะต้องกระทำเพื่อการผล ป้องกันผลนั้นด้วยนะคือกฎหมายอาญาแบบเดียวกันเลยนี่ครับลักษณะเดียวกันนะครับคืนหัวข้อมาจังไดถ้า ไม่ใช่ตามหัวข้อนั้นๆเฮากับว่าต้องไปฟัง หัวข้อนั้นแล้ว อ่าพอมีกลุ่มปิดปุ๊บเฮาก็เอาอันนี้มาใส่ นี่ตามที่เราบอกแล้วว่าใครอยากดูคลิปการแสดงบางส่วน ก็มาดูตอนเช้าจะอัพลงที่ช่องหลัก กลุ่มปิด เพิ่นสิอัพลงช่องหลักย่ามมาเศร้า ช่องใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ติดตามสองล้านกว่า นะครับช่องหลักจะอัพลงทุกวันด้วยการถ่าย อืม จากโทรศัพท์เพื่อเป็นการโปรโมทมาดูเลยครับที่ช่องหลักคือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจ คลิปหน้าเวที หลังเวที ทั่วไป มีให้ชมทุกวัน นี่ และขอบพระคุณท่านที่เข้าไปชมในกลุ่มปิดไปชมภาพสวยๆระบบเสียง เอช ดี แชร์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 นะวะและที่นี่ครับ เราก็ยัง มาพิมพ์ ด้วยความ เราก็ take care นะครับบ่ว่าจะเป็น บุคลากรในวงนะครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับสู่หม่องบอนนั่นแหละครับ บ่ได้ไปเกี่ยวกันดอกครับว่าผู้ใดมีเงินผู้ใดรวยผู้ใดจนย่าสิตีความไปผมอ่านผมก็รู้สึกว่าสบายใจเอ๊ะ บางคนเพิ่นคือเข้าใจไปหอดว่ารวยจนมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับรวยจนเลยครับ คือฟรีกับเบิ่งได้แหม เออแค่ต้องรอเวลาก็ดีตัวจังบ่ได้อดนอนเนาะก็ถือว่าเป็นการเขาเอิ้นว่าฟื้นฟูร่างกายเด้เออยามมื้อเช้าเฮามาจังเบิ่งต่ออ่าฟื้นฟูร่างกายนะครับเออมันก็บ่ได้อดนอนซุมื้อแม่นบ่ล่ะเพื่อสุขภาพเฮานำอ่านะครับแล้วมาโพสต์ตอนนี้กันนี่เจ้าของเราว่าวันที่ทำกลุ่มปิด คลิปหน้าเวที บรรยากาศก่อนแสดงหรือคลิปคอนเทนต์ <coughs> อันนี้คือวันที่มีกลุ่มปิด นี่ก็คือวันที่มีกลุ่มปิดนะฉะนั้นถ้าวันไหนไม่มีกลุ่มปิด ข้อความนี้ก็ไม่มีผลที่จะบังคับได้ อ่าเข้าใจบ่นี่คือตามแบบบอกว่ามัน ประมวลกฎหมายมันได้นี่เออ <laughs> แล้ววันที่ทำ วันที่ทำกลุ่มปิด คลิปหน้าเวทีบรรยากาศการแสดงหรือคลิปคอนเทนต์หลังเวทีก็ถ่ายให้ท่านชมปกติแต่การแสดงบนเวทีช่องใหญ่ช่องหลักจะเป็นคนอัพให้ท่านชม อันไหนเหมาะสมอันไหนควรนะครับไม่ควร จะตัดลงบางช่วงตามความเหมาะสม อันนี้ก็ถือว่าโอเคเด้ เพราะว่าผมโฟกัสว่า อันไหนเหมาะสมอันไหนควรไม่ควรจะตัดลงบางช่วง ตามความเหมาะสม อันนี้ผมเห็นผมเห็นด้วยอยู่เด้ พี่น้องคิดเบิ่งบ่องนี้ดีๆนะครับ ส่วนวันที่นี่วันที่ไม่ได้ทำกลุ่มปิดนั่นเห็นบ่ข้อความหลังจากนี้ก็มีผลบังคับได้ในวันที่ไม่มีกลุ่มปิด นี่ส่วนวันที่ไม่ได้ทำกลุ่มปิด ช่องลูกทีมก็อัพ ตามปกติ นี่แม่นบ่ครับ เข้าใจความหมายแล้วเนาะครับรักกันต้องเข้าใจกันจุบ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  มีจุบจุบพร้อม นะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ นี่คือมาบอกมากล่าวนะครับคือเว้าตามแล้วก็แปลข้อความให้มันชัดเจนเพราะว่าพี่น้องบางคนบางท่านก็ยังเข้าใจว่าเพิ่นห้ามบ่ให้ทายเพิ่นบ่ได้ห้ามบ่ให้ทายนะครับพี่น้องครับเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะลงช้าหรือมื้อใดที่มีกลุ่มปิดนะครับเพิ่นก็พยายาม take care นะครับ take care ผู้ที่เพิ่นอยู่ในกลุ่มนำคือกันนะครับก็บ่แม่นว่าบ่ได้เบิ่งซ้ำเด้บัดนี้เพิ่นก็สิลงคลิปให้ในช่องใหญ่พุ่นเด้อ่า เพิ่นก็จะลงคลิปให้ในช่องหลักพร้อม สำหรับมื้อที่มีกลุ่มปิด บ่แม่นว่าสิตัดขาดไหมไม่ใช่ตัดญาติขาดมิตรไหมเบิ่งได้คือเก่านั่นไหมครับ แล้วก็คลิปแล้วก็ ฟัง ส่วนคอนเทนต์ด้านหลังเวทีมีกลุ่มปิดหรือไม่มีกลุ่มปิดลงได้ทั้งหมด แม่นน่ะชัดเจน นะครับ มันมันขอบอยู่คำว่า กลุ่มคำว่าหลังเวที คือหลังเวทีนี่ เขาเรียกว่าฟรีสไตล์ เฮ็ดไปเลยคอนเทนต์กลุ่มปิดหรือบ่มีกลุ่มปิดก็เฮ็ดได้คือเก่าแต่ว่าหน้าเวทีสงวนนะครับ การแสดงบนเวทีสงวนเฉพาะวันที่มีกลุ่มปิดช่องใหญ่จะจัดการ ชัดเจนเนาะอ่าพี่น้องอาจจะชัดเจนนะครับ อันนี้แหละคือเป็นบทความที่บอสโจเพิ่นมากล่าวนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้เราได้บอกไว้แล้วเป็นวันแรกที่ที่ที่ใช้แบบนี้ แล้วทีเนี้ยบางคนบางก็จะบ่เข้าใจมันมันไม่ตรงกับเจตนา คือเข้าใจไม่ตรงกันกับเจตนาที่บอสเล่าเว้า นะครับ นี่แหละก็คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับท้ายได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์นอกจังเสีย คือจังคือจังผมนี่พี่น้องย่ามไหนไปไอ้เมื่อนี้มีกลุ่มปิดนะครับถ่ายบรรยากาศหนาเวทีเลยพี่น้องนี่ดีครับ พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับถ่ายบรรยากาศเอ้ยบ่มันบรรยากาศหนาเวทีว่าผิดนะครับ บรรยากาศพูนหนาหนาอันอีหยังก่อนล่ะหนาประตูทางเขาพี่น้องเพิ่นมักครับ มันซึมซับบรรยากาศ บางคนนอนอยู่บ้านโอ้ยคิดพอเจ้าของถ้าได้ไปอยู่หน้าฮ้านคือสิม่วนเนาะเพิ่นว่าบางคนแม่นบ่ล่ะมันเป็นจังซั่นนะครับ คืออยู่กรุงเทพจังซี่โอ้ยมันคือฮ้อนป้าอยู่บ้านเฮาคือหนาวแท้ใส่เสื้อกันหนาวเข้าไปเบิ่งหมอลำพุ่นน่ะ มัน เบิ่งให้มันมีความสุขอะนะครับ คือเฮาเบิ่งให้มันมีความสุขเฮามองไปหาแสงสว่างครับเฮาอย่าสิมองไปหามุมมืด ถ้ามองไปหามุมมืดนะครับ มันมันมันมองไปไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ครับ ถ้าเรามองไปในในที่ที่มีแสงสว่าง มันมีแต่ความสุขครับ มันมีแต่แสงสว่าง มันมีแต่ทางสิไปต่อได้ นะครับ ฉะนั้นครับเนาะเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ เรื่องนี้ นะครับก็ขอให้พี่น้องเข้าใจถูกต้องตรงกัน ละกะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็น่าสิเป็นขี้งัว เซ็ตแท้ พี่มาเดียวเจ้า <laughs> เออ นะครับถ้าเบิ้ง บ่เหลือดอก เจ้าสิมาว่าสองล้านวิวยี่สิบสี่ชั่วโมงใน YouTube ก็เลยเขาใช้อันหนึ่งวันเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงเสร็จ เพราะว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอีหลาเนี่ย สองจุดสอง ล้านวิวนะครับ นี่ก้อนติมท้ายนะครับ ไปเปิดสิเปิดให้เบิ่งเลย นี่เท่าไรล่ะ แต่ว่าก็ยังน่าทึ่งอยู่เด้ นะครับ น่าทึ่งน่าทึ่งเนี่ย ไม่ใช่หมายความว่า อ่าแปลกประหลาดนะ ทุกคนดูฮะ เนี่ยบ่ายสองเคืองผมบอกคลิปเนี่ย เนี่ย เกินสี่สิบแปดชั่วโมงแล้ว นะครับ เกินสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วครับ ยึดหนึ่งมาแรงทั้งสองหมวด สุดบอครับ แล้วไปดูมาแรงอันดับสองหาสิบห้าล้านวิวครับ ผมดีใจแล้ว อืมผมดีใจแล้วตอนนี้คือแบบสุดๆอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคือมันเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้ยากแต่น้องอุ๋งอิ๋งทำได้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นไปแล้ว เอิ้นฮักนางเอกน้อย นะครับปล่อยเพลงปันไหลเบิ่งกันไปต่อสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่นะครับกลุ่มปิด <laughs> กลุ่มปิดเนเดอร์นะครับผมก็ยกหันละนะครับเออผมให้แฟนผมเขานะครับใส่ใส่อัน เฟซเดียวนะครับเพิ่นสีเบิงหลายก็ผมเปิดอยู่วอนวอนบางเทือหอดเตยล่าแบบจนแดงหุ้นหุ้น ฟัง อืมท่านั้นแหละครับพี่น้องครับตอนไปบ่เข้าใจก็ย้อนฟังไปเบิงหรือเขาไปอ่านก็ได้ที่บอสโจเราพิมพ์แบบที่ผมบอกเป๊ะเลย ผมคือผมมาตีความ ให้นะครับ ไม่ผิดหรอกครับที่ผมพูดนั่นแหละถูกแล้วนะครับโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ฝากติดตามกด subscribe น้ำนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บคือบอสโจวาเนี่ย